โรงเรียนบ้านฮ่อมต้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน มีนางสาววราภรณ์ นันตาดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านฮ่อมต้อ ได้จัดการเรียนการสอน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาการอ่านเขียน ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำพาครูสู่มืออาชีพ โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เก่งอ่านเขียนเรียนอย่างสนุก เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ พัฒนาการอ่านเขียนเรียนรู้อย่างมีความสุข จากนโยบายเดินหน้าและพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายพลิกโฉมโรงเรียน พัฒนาอ่านเขียนนำผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง โรงเรียนบ้านฮ่อมต้อได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ ด้านการบริหารจัดการศึกษาใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า พี ดี ซี อาร์ พลิกโฉมโรงเรียน พัฒนาการอ่านเขียน ด้วยการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning เป็นกระบวนการพัฒนาที่นำแนวคิดของวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ มาปรับร่วมกับกระบวนการนิเทศ ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง การวางแผนการพัฒนา Plan เป็นการตรวจสอบสภาพปัจจุบัน พบว่าการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน และผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ลดลง เมื่อวิเคราะห์ตัวผู้เรียนพบว่านักเรียนขาดความกระตือรือร้น ไม่สนใจการเรียน ประกอบกับผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ ส่งผลให้นักเรียนติดเกมและอยู่หน้าจอโทรทัศน์เป็นเวลานาน มีผลต่อเนื่องมาถึงตอนที่นักเรียนมาโรงเรียน คือ นักเรียนมีสมาธิสั้น นักเรียนที่เรียนช้ามีจำนวนเพิ่มขึ้น จากปัญหา โรงเรียนได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไข โดยการนำแนวคิดการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน บี บี แอล มาขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านเขียน ตั้งแต่การปรับสภาพแวดล้อม ให้เอื้อและกระตุ้นให้ผู้เรียน อยากเรียนรู้ โดยจัดทำสนาม บี บี แอล หนทางสร้างฝัน และฐานการเรียนรู้ บี บี แอล ครูมีการปรับเปลี่ยน การจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จคือ ผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มขึ้นทุกระดับชั้น และนักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน กำหนดกลยุทธ์สู่การปฏิบัติคือ การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ การใช้กระบวนการ พี แอล ซี และการนิเทศเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ขั้นตอนที่สอง การดำเนินการพัฒนา ดู เป็นการร่วมมือกันปฏิบัติ เน้นให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการทำงานอย่างเป็นระบบดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหาร มีการประกาศนโยบาย การพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ ให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ปกครองรับทราบ เพื่อมีส่วนร่วมดำเนินการพัฒนาร่วมกัน โดยมีเป้าหมายคือ โรงเรียนต้องปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีการนิเทศ ติดตาม เยี่ยมชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามระหว่างดำเนินงานโดยกระบวนการ พี แอล ซี สอง ครู เป็นบุคคลสำคัญของการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ เน้นการจัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โดยครูผู้สอนต้องดำเนินงานเป็นระบบดังนี้ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อวางแผนพัฒนาการอ่านการเขียนให้กับผู้เรียน ครูปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานผ่าน ห้า ขั้นตอนคือ ขั้นที่หนึ่ง อุ่นเครื่อง เน้นกิจกรรมเบรนยิม เพื่อให้สมองตื่นตัว เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ เช่น การเคาะจังหวะ การท่องบทกลอน เป็นการทำกิจกรรมต่างๆ การออกกำลังเพื่อขยับกาย ขยายสมองก่อนเรียน ขั้นที่สอง นำเสนอความรู้ เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยนำเสนอความรู้ใหม่ ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ เช่น บัตรคำ บัตรภาพ เกมและสื่อต่างๆ เมื่อผู้เรียนได้รับการกระตุ้นสมองผ่านกิจกรรมเบรนยิม และการเรียนรู้โดยใช้สื่อการเรียนการสอน จะทำให้เกิดสมาธิ เกิดการจดจำ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ขั้นที่สาม ลงมือเรียนรู้หรือลงมือทำ ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรม เพื่อให้เห็นจริง และเข้าใจสิ่งที่เรียนมากขึ้น ขั้นที่สี่ สรุปความรู้ เป็นการสรุปความรู้จากการเรียนรู้โดยคำพูดของผู้เรียน จะสะท้อนว่าได้หรือไม่ได้สิ่งใดประเด็นใด ขั้นที่ห้า ขั้นนำไปใช้ในชีวิตจริง อาจมีการสมมุติสถานการณ์และให้ผู้เรียนแก้ปัญหา เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกการนำไปใช้จริง ปฏิบัติจริง เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ สาม ผู้ปกครอง ชุมชน โรงเรียนได้ชี้แจงถึงความสำคัญของการพัฒนาการอ่านการเขียน ในการประชุมเปิดภาคเรียน และขอความร่วมมือผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยการปรับสภาพแวดล้อม หนทางสร้างฝัน การจัดทำสนาม บี บี แอล ทาสีถนนรอบโรงเรียน การสร้างสนามฐานการเรียนรู้ บี บี แอล จำนวน สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้ การดูแลเอาใจใส่ การทำการบ้าน และติดตามการทำงานของนักเรียน และมีการติดต่อสื่อสารกับครูอย่างต่อเนื่อง สี่ นักเรียน ถือเป็นผลสำเร็จของการดำเนินงาน ทุกเช้าก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนจะได้เคลื่อนไหวร่างกายผ่านฐานการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นสมองให้พร้อมในการเรียน การร่วมมือของนักเรียนจึงมีส่วนสำคัญของความสำเร็จ มีการสร้างแรงจูงใจ และให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของผลที่เกิดขึ้นกับตนเอง และในทุกขั้นตอนการดำเนินงาน มีการเสริมแรงทางบวกเช่น การชมเชย การให้กำลังใจจะทำให้นักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขั้นที่ สาม การประเมินผลโดยการนิเทศ เช็ค เป็นการประเมินผลโดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน ทั้งจากผู้บริหาร เพื่อนครู เข้าเยี่ยมชั้นเรียน สังเกตการสอน ตรวจสอบ และประเมินกระบวนการระหว่างการปฏิบัติงาน มีการประเมินผลผลิต ผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงาน และประเมินความพึงพอใจของนักเรียน และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อนำผลไปวิเคราะห์ หาแนวทางในการพัฒนาและส่งเสริมให้ตรงกับความต้องการต่อไป ขั้นตอนที่ สี่ การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ Reinforcing เป็นการให้กำลังใจร่วมชื่นชม มีการขยายผลและเผยแพร่ผลงาน ความภาคภูมิในความสำเร็จทุกด้าน ให้ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และโรงเรียนต่างๆ ในเครือข่ายและนอกเครือข่าย รวมทั้งรายงานผล การพัฒนาการจัดการศึกษาให้เขตพื้นที่รับทราบเมื่อสิ้นปีการศึกษา มีการสรุปสภาพปัญหาจุดเด่น จุดที่ควรพัฒนาจากการวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนในปีการศึกษาต่อไป ด้านการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน คุณครูจันทร์ศรีวงศรีใส ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้สมองเป็นฐานผ่านนวัตกรรมที่ชื่อว่า Fast Better Brain Based Learning เป็นการนำวิธีคิดจาก บี บี แอล คือทฤษฎีการเรียนรู้ตามธรรมชาติสมอง มาปรับกระบวนการเรียนรู้ให้สมองเด็กตื่นตัว สนใจ ท้าทาย ค้นหา และลองผิดลองถูก เรียนรู้จดจำด้วยกระบวนการ ห้า ขั้นตอนและ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพ กระบวนการสอนแบบห้องเรียน Fast Better Brain โดยในระยะ สาม ปีที่ผ่านมา คุณครูจันศรีได้ใช้นวัตกรรมกับนักเรียนกลุ่มเดียวกัน ต่อเนื่องตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม ในปีนี้กลุ่มเป้าหมายกำลังเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่ผ่านมาได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่าน ห้า ขั้นตอนตามแนวทาง บี บี แอล อย่างต่อเนื่อง เมื่อนักเรียนมาเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พบว่าบางขั้นตอนสามารถบูรณาการร่วมกันได้ เนื่องจากนักเรียนกลุ่มเป้าหมายนี้สามารถเรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และข้ามบางขั้นตอนได้แล้ว เช่น ขั้นที่ หนึ่ง อุ่นเครื่อง จะเน้นกิจกรรม Brain Gym ด้วยการ warm up สมองด้วยกิจกรรมเปิดปุ๊บอ่านปั๊บ ขั้นที่ สอง นำเสนอความรู้ด้วยการฝึกอ่านบัตรคำและฝึกแต่งประโยค เพราะผู้เรียนมีความพร้อมพอ จึงสามารถรวบขั้นตอนการฝึกได้ ขั้นที่ สาม ลงมือเรียนรู้หรือลงมือทำ ฝึกหัดใช้กิจกรรม สองคำทำประโยค โดยผู้เรียนร่วมกันแต่งประโยค ขั้นที่ สี่ และ ห้า การสรุปนำเสนอผลงาน สามารถรวมทั้งสองขั้นตอนได้ ให้ตัวแทนกลุ่มนำเสนอผลงาน ผลความสำเร็จจากการดำเนินงาน จากการดำเนินการพลิกโฉมโรงเรียนพัฒนาการอ่านเขียนด้วยการเรียนรู้ด้วยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning ของโรงเรียนบ้านฮ่อมต้อ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน โรงเรียนบ้านฮ่อมต้อได้รับเกียรติบัตร เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านฮ่อมต้อได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำ โครงการพลิกโฉมโรงเรียนพัฒนาอ่านเขียน นำผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง